สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ Game FIFA Online3 นะครับผมอยู่กับระบบแลกเปลี่ยนนะเอ้ยเดี๋ยวระบบแลกเปลี่ยนนะครับผม โอเคนะฮะ อันไหนวะ อันไหนวะของขวัญไม่เติมเงินนี่ตรงนี้อันนี้ของ VIP ไม่เกี่ยวนะ โอเค รับ ก็จะได้มี 10M นะครับผม เราจะมี top นี้นะฮะ top 30ฟรีธรรมดานะครับโอเคเดี๋ยวเปิดของฟรีก่อน400,000นะครับผม คอสเซลนี่หรือเปล่า ไป8 ล้านโทนี่ครูซ เฮ้ยโทนี่ครูซเก่งนะเว้ย โดต้องมาแล้วแหละ9 ล้านเลวาน เฮ้ยกี่ล้านวะ9 ล้าน6 ล้านเฮ้ย มาเลส โอ้ยมาเลสบวก3บวก4แล้วแหละ โอ้ย ไอสัตว์ โด กองเต้ ตัวสุดท้าย โด โอ้โห9 ล้านเลวานส้นตีน โอเคครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม